ตัวบ้านตรงเนี้ยการที่ฐานถ้ามันสูงเกินจาก ยี่สิบ อันนี้คือผิดเลย คือจริงๆนะความสูงจากพื้นจนถึงชานพักอะตามหลักแล้วเนี่ยคือห้ามสูงเกินจาก แปดสิบ กรณีที่มีบันไดเดินขึ้นตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้ห้ามเกิน แปดสิบ แต่อันเนี้ยถือว่าธรณีล้วนๆที่วางบนบนพื้น ซึ่งอันเนี้ยถ้าเปรียบแล้วคือเปรียบเหมือนบันไดหนึ่งขั้น ซึ่งตรงเนี้ยห้ามเกิน ยี่สิบ เพราะฉะนั้นคุณจะเอาโต๊ะ มาวางแบบนี้ วันนี้อยู่ตรงนี้อีกวันนึงไปอยู่ตรงนู้น อ่ะเดี๋ยวใช้โต๊ะหน่อยเอาคุณเอาโต๊ะนี้ไปอยู่ตรงนู้น อันเนี้ยในทางฮวงจุ้ยถือว่า ไม่ได้แก้เนาะถ้าพูดถึงอันนี้กับอันนี้อันนี้ดีสักกว่า มันยังหนักกว่า เพราะนั้นตรงนี้คุณต้องทำแบบถาวร ปูนหรืออะไรก็ได้ นี่คนนี้เขา ออกแบบบ้านได้สวยป่ะปรึกษาคนนี้ได้เลย ตัดครึ่งนะ เอาครึ่งหนึ่งตรงนี้ ตัดครึ่ง ปิดยาว แล้วเวลาขึ้น ก็ก้าวนี้หนึ่งขั้น แล้วก็ก้าวนี้หนึ่งขั้นแล้วค่อยขึ้นบ้าน ส่วนใหญ่ปกติเอเวอเรสต์บันไดก็ยี่ห้าสามสิบหรือจะทำใหญ่กว่านั้นได้ แต่ประเด็นคือต้องวางเต็มเท้า